สวัสดีครับทุกคนทริปเที่ยว DiewMaDern วันนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่จะเดินทางมาไต้หวัน เอาแบบสดๆร้อนๆแบบใหม่ๆเลย เพราะ
อืม
ตอนนี้ต้องบอกก่อนครับว่าเวลาตอนนี้ตีสามแต่เราจะเพิ่งเดินทางมาถึงวันนี้เลย แล้วจะเอาประสบการณ์ที่แบบเจอปัญหาอะไรมาบ้างในการเดินทางวันนี้นะมาแชร์ให้ทุกๆคนนะพูดง่ายๆคือวันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรๆเลย จะมาบอกเลยว่าเจออะไรบ้าง
อืม
แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแต่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ใช่ ใช่
ถ้าใครดูตอนนี้เนี่ยก็คือแบบสามารถมาแล้วก็วางแผนแก้ไขได้เลย
ไม่สำหรับคนที่จะมาในช่วงเทศกาลเราต้องบอกก่อนใช่
ใช่ อืม
ช่วงเทศกาลที่เราเจอปัญหาที่เราเจอคืออะไร
เอาตั้งแต่เดินทางเลย
เออ
วันนี้ครับ เอาประสบการณ์วันนี้เลยนะ สดๆร้อนๆเลยครับ
อืม
วันนี้เราออกจากบ้านเรามา
อืมประเทศไทย
เวลา
บ่ายโมงห้าสิบ
ตีเป็นบ่ายสอง
อ่าบ่ายสอง
บ่ายสองปุ๊บเนี่ย อันดับแรกเลย งง งงกันสองคนว่า ออกบ่ายสองแล้วมาถึงที่ไต้หวัน เครื่องลงแตะพื้นเลยเนี่ย ตรง airport ตรงสนามบินอะไรนะ
เถาหยวน
เถาหยวน หกโมง เพราะฉะนั้นหมายความว่า
คือหกโมงสิบอ่า
หกโมงสิบ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเดินทางมาทั้งหมด
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ชั่วโมง
สามชั่วโมง
สอง สาม สี่ห้าหก
สี่ห้าใช่ แต่คือปัญหามันอยู่ตรงที่ว่านะไอ้มือถือของเธออ่ะมันดันอัปเดตในไต้หวันไง
สี่ ชั่วโมง นะ อ่าฮะ
มันกลายเป็นหกโมงสิบไงไอ้ของฉันเนี่ยไอ้นาฬิกาของฉันไอ้มือถือฉันเนี่ยมันเป็นห้าโมงกว่าไอ้ฉันก็เลยงงว่าเออทำไมของฉันมันห้าโมงกว่าวะ
ใช่ นั่นแหละก็เลยงง อืม
เออจริงๆแล้วเอาตรงๆนะ
นะครับ อืม
บินสามชั่วโมงครึ่ง
อืม ก็ ก็ยังก็
แต่เขาบวกเวลาในไต้หวันให้เรา
ใช่ ก็ยังเถียง ก็ยังเถียงกันอยู่ เพราะว่าเวลาของไต้หวันนะ
<laughs> เพราะเวลามัน ในมือถือเออ
มันเร็วกว่าบ้านเราหนึ่งชั่วโมงใช่
หนึ่งชั่วโมง
เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลย
เขาบวกให้แล้ว
ก็คือออก ผมออกจากเชียงใหม่บ่ายสองมาถึงไต้หวันเครื่องแตะพื้น หกโมงสิบ
หกโมง สิบนาที
อ่าประมาณนี้ครับ ก็เราไปบวกลบกันเอง
อ่า
ส่วนเรื่องจะนับเวลายังไงอันนี้ว่ากันอีกที แต่รู้ไว้ว่าไต้หวันเร็วกว่าบ้านเราหนึ่งชั่วโมงโอเคครับ
อืม หนึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นปุ๊บเราออกมาลงเครื่องมาปุ๊บเดินมาด่านแรกเลยก็คือแน่นอนตม
ตม
เป็นไงบ้าง
ซึ่งซึ่งเราวิ่งแล้วนะ
วิ่งแล้ว
วิ่งคือปวดเข้าห้องน้ำไม่เข้า
นะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงเทศกาล
ใช
ต่อนนี้เดือน
ธันวาจ้า
ธันวาอีกสองวันจะ Countdown
ใช่
ใช่ครับ ลงเครื่องมาปุ๊บวิ่งเลยครับทุกคน ปรากฏว่าอยู่ที่ตมประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงชั่วโมงกว่าป่ะ
แต่เขาก็มีการจัดการอะไรค่อนข้างดีนะก็คือเออเราก็ลงมาต่อแถวอะไรก็มันก็ไหลเรื่อยๆ
เออก็ถือว่าดีเขาโฟลว์ให้ อืม
แต่ว่าด้วยการที่คนมันเยอะ มันก็เลยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งผ่านตมเสร็จปุ๊บ
อ่า
อ่า ผ่านตมแล้วเนาะ หลังจากนั้นสำหรับของเราเนาะเอาของเราก่อนแชร์ของเราก่อนก็คือ
อืม
เราไปลุ้น
ลัคกี
รางวัลซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่โอเค
้ แลนด์
จะสามชั่วโมงก็รอได้เพราะอะไรรู้ไหม
ก็ดูบอกว่าอะไรนะไทเปไทยใจไงเออแบบอืม <laughs> ได้มาห้าพันอ๋อ
อ่าฮะ ก็เราได้ ผมได้มาห้าพันก็คือลงทะเบียนพูดง่ายๆคือลงทะเบียนกันมาสองคน
อืม ใช่
ลุ้นรางวัลของไต้หวันที่เขาเอาให้เนี่ยก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม แต่จริงๆเรามีทริคอยู่นะจริงๆเรา
ได้ห้าพัน
เราทำทุกอย่างแล้วเท่าที่ทำได้แต่ว่าจริงๆอ่ะ
ทำไงอาจทำไงบอกบอกนิดนึง
อ่ะเราอาจจะพลาดตรงที่ว่าเราใช้อีเมลเดียวกัน จริงๆอ่ะ
ไม่รู้แหละว่า
อย่าใช้อีเมลเดียวกันอ๋ออ่ะจริงๆจริง
จริงเหรอ เอาว่ากันอีกทีนึง
เออจริงๆต้องลงคนละวันลงลงคนละวันแล้วก็พยายามอย่าใช้อีเมลเดียวกันอย่าใช้ที่มาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังได้
อ๋อฮะ อือฮึ อืม อาจจะ
อ่า
ไม่เกี่ยวก็ได้ก็ลองดูใช่
อาจจะเป็นที่ดวงเนาะอ๋อจริงๆบางคนก็บอกว่ามันอยู่ที่ดวง
แต่ แต่ง่ายๆเลยก็คือเรา ได้คนเดียว ได้ห้าพัน
อืม
คือการที่จะเข้าไปลุ้นเนี่ยก็คือเรามีการลงทะเบียนมาก่อน
ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวันก่อนเดินทาง
ก่อนเดินทางใช่
โอเคลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราเราก็เอาก็เอา คิว อาร์ code มา
วันที่เรามาถึงที่ที่ไต้หวัน
อ่ะสรุปสรุปสรุปให้ฟังหน่อยเพราะตัวเป็นคนลง
อ่ะ อ่าใช่
แบบรวดเร็วเลย
เราจะบอกว่าการที่จะมาลง
อืม
Lucky Land อ่ะก็คือเราจะต้องลงทะเบียนก่อน
อืม
เราจะมีเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้
อืม อืม
เนาะลงทะเบียนไว้ก่อนเสร็จปุ๊บก็ลงทะเบียนตามปกติแป๊บเดียวเอง
จ้ะ
เสร็จปุ๊บเขาจะส่ง คิว อาร์ code มาให้เราในอีเมลเราก็ครอบอีเมลนั้นไว้เพื่อมาลุ้นวันที่เราเดินทางเลย
อืม ใช่อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้ก็คือพอมาถึงสนามบินปุ๊บเอา
แค่นั้นเอง อืม
คิว อาร์ code ที่ได้เขาจะมีจุดที่ให้เรามาลุ้นครับผมก็เอา
นั่นแหละ
คิวอาร์
อืม
code น่ะ ไปมันจะมีจอครับมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะเป็น iPad ตั้ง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 แล้วก็จะเป็น iPad บางเครื่องที่เขาอยากจะโชว์บูธของเขาอ่ะก็จะต่อ iPad เนี่ยเป็นจอใหญ่แล้วก็สแกนตรงนั้นเลยเราก็เอาคิว
ใช่ อ่าอ่าอ่า ใช่ อืม
อาร์ code เราไปจ่อ
สแกนแค่นั้นแหละ
ใช่จ่อปุ๊บแล้วก็แค่นั้นครับก็ลุ้น
อืม
ประมาณ สิบวินาทีเขาจะให้เราจิ้มอะไรแบบลุ้น
อืม มันจิ้มโคมอ่ะเออ
เออแบบเป็นเกมเล็กๆน้อยๆครับแต่ไม่รู้ว่าเขาล็อกแล้วหรือเปล่าหรือว่าเออไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ว่าว่ากันอีกทีนึงใช่
เขาล็อกไปแล้วอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้รู้มาอยู่แล้ว
พอเราจิ้มปุ๊บถ้าคนได้จะขึ้นอะไรเอ้ยถ้าคนไม่ได้จะขึ้นอะไร
See you again จ้า
อ่าก็คือแบบเออไว้เจอกัน
หรือ see you อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้
ใหม่ อ่า แล้วถ้าคนที่ได้จะขึ้น โอเคเพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวไม่ได้แต่แต่แต่ผมมาได้เพราะฉะนั้นหมายความว่าผมได้ห้าพันบาทก็มาข้างๆเขาจะมีเคาน์เตอร์เราก็ไปติดต่อแล้วก็เซ็นอะไรต่างๆเขาก็จะเหมือนเหมือนแบบอนุมัติอะไรให้เราลงชื่อลงอะไรตาตามนั้น
congratulations อืม <laughs> เออ ใช่เขาจะขอพาสปอร์ตของเราแล้วก็ขอยิงอีกรอบหนึ่งว่าได้จริงหรือเปล่า
ใช่ แล้วเขาก็จะเอาการ์ดให้เราหลังจากนั้นเราเอาการ์ดเนี่ยติดตัวไปใช้อะไรก็ได้นั่นหมายความว่าสรุปในส่วนของการลุ้นรับของครั้งนี้หมายความว่าเราสามารถใช้การ์ดนี้ไปใช้ซื้อของไปใช้อะไรได้หมดในการเที่ยวทริปนี้
ใช่ อ่า อืม แต่ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดเนาะมันก็จะแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
ได้ตามบางที่เออ
ใช่ก็ถามเขาก็คือเขาจะรู้กันแหละคนไต้หวันอ่ะ
ใช
ร้าน่ร้านต่างๆเขาก็จะรู้ว่าเอออันนี้คือบัตรอะไรก็แตะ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 
แต่เอาง่ายๆนะว่าสิ่งที่จะทำสิ่งที่จะใช้ได้คือหนึ่ง
อืม
เอ็ม อาร์ ที เอาชัวร์ๆเลยนะได้แน่นอน
อืม ได้แน่นอนอืม
เอ็ม อาร์ ทีแล้วก็เซเว่นแฟมิลี่มาร์ทคาฟูต่างๆร้านสะดวกซื้อได้หมด
เซเว่นร้านสะดวกซื้อ ได้หมด อืมพูดง่ายๆคือนั่นแหละครับสิ่งที่เราต้องใช้อยู่แล้วก็คือแตะใช้ได้เลยก็คือมันก็จะหักไปเรื่อยๆหมายความว่าถ้าได้สองคนเนี่ยโอ้โหผมเปรมเปรมมาก
อ่า ใช่ อืมห้าพัน โอ้ยฉันก็พยายามอยู่
แต่ได้ห้าพันผมว่าโอเคละ
โอเคละอืม
ก็โอเคโอเคหลังจากที่ เสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็ไปรับซิมตามที่เราจองมาเนาะรับ่ซิมเป็นยังไงบ้าง
ใช
ก็ก็ก็ไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่เนาะ
ไม่ไม่ได้ซีเรียสคือใส่ซิมปกติ
อืมแล้วตัวไปติดอะไรนะตรงตรงเมื่อกี้อะที่ที่ ที่ไปเอาบัตรฟรีอะไรเมื่อกี้
ไม่คือเอาอย่างนี้วันแรกอ่ะ
อ่าฮะ อืม
คือเราจะบอกว่าตอนเนี้ยรัฐบาลไต้หวันอ่ะเออหรือว่า
อืม อืม
ไต้หวันเขาโปรโมทในเรื่องของการท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วงมากเลยนะเขาให้เขาให้แบบสิทธิพิเศษกับนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะอย่างเช่นไอ้
อืม อืม
Lucky Land เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของนักท่องเที่ยวเออสองคือ
อืมส่วนหนึ่งใช่
เขามีให้จอง ตั๋ว รถไฟความเร็วสูง
อืม
เออในเส้นทางที่แบบเป็นรถไฟความเร็วสูงอ่ะเขาจะให้หนึ่งแถมหนึ่งซึ่งเราอ่ะจอง
อืม อืม
อาจากไทเปเนี่ยไปเกาสงวันที่หนึ่ง
อืม
อ่าซึ่งเราจะพักเกาสงถูกไหมสองคืน
จ้ะ
เราก็ได้ในหนึ่งแถมหนึ่งซึ่งตั๋วเดียวเนี่ยจะพันสาม
อืม อืม
พันสามกว่าบาทใช่ไหมแต่ถ้าสองคนเท่าไหร่สองพันกว่า
สองพันหก
เราได้ในราคาครึ่งหนึ่งพันสามอีกไม่พอนะ
อ่า
คุณจองเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเอา gift voucher ไปที่ เอ็ม อาร์ ที ที่สถานีเถาหยวนได้เลยเพื่อที่จะไปรับ
อืม อืม
เขาเรียกว่ารับ เขาเรียกว่ารับอะไรนะ
รับอะไรอ่ะ
รับการ์ด
รับการ์ด
รับการ์ดที่แบบว่าเดินทางจากไทเปไปเถาหยวนเถาหยวนไปไทเปอะ
อืม
ไปกลับ
อืม
ฟรี
ฟรีด้วย
ฟรีไงก็ฉันได้มาแล้วหนึ่งการ์ดสองได้
อืม
เอ็ม อาร์ ที
อืม
ได้บัตรขึ้นรถไฟฟ้าไทเปอะสามวันติดต่อกันเลยจ้าฟรี
อืม อืม
ซึ่งเราจะมาใช้วันสุดท้าย
คุยกับคนดูเดี๋ยวไปเช็คกล้องแป๊บนึง จ้ะอ่ะต่อต่อเลยต่อเลย
เออก็จะบอกว่าเนี่ยแหละก็คือ
โอเคถ่ายอยู่
เขาเขาค่อนข้างที่จะสนับสนุนหรือโปรโมทในเรื่องของการท่องเที่ยวไต้หวันค่อนข้างหนักแต่ตอนนี้เราได้
อือฮึ
Lucky Land มาละ
จ้ะ
เราได้ตั๋วไปกับเถาหยวนไทเป
อืม
ละไปกลับเนาะเราได้ตั๋วรถไฟฟ้า
อืม
เอ็ม อาร์ ทีละสามวัน
อืมฮึ โอเค
เนาะ ถือว่าได้เยอะอยู่ อืม
เราออกจากสนามบิน ตอนขึ้นรถ รถ เอ็ม อาร์ ที รถสายสีม่วงอ่ะประมาณกี่โมงนะจำได้ไหม
เออ ประมาณ
สองทุ่มหรือเปล่าเพราะเพราะว่าเราเดินทางมาถึงที่นี่สามทุ่ม
สองทุ่มสิบห้า สามทุ่ม
อืมสองทุ่มครับพูดง่ายๆคือลงจากสนามบินอ่ะหกโมงแล้วก็ออกจากสนามบินอ่ะสองทุ่มเพื่อเดินทางขึ้นรถไฟสายสีม่วงมาไทเปเมน
ยี่สิบ อืม หกโมงสิบ อืม ไม่แต่ช่วงที่จะต้องเดินทางอ่ะที่บอกว่าเรามีภารกิจหลากหลายก็จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อืมใช่
ที่เราขึ้นรถไฟสายสีม่วงคือ สองทุ่มสิบสาม
อือฮึ
ซึ่งมันจะมีหน้าจอเราถ่ายไว้อยู่มันจะมีหน้าจออยู่เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆเราบอกเลยนะว่ามันงงจริง
อืม งงงงงง
เพราะว่าตู้ก็คือมันก็เรียงรายด้วยกันแล้วราคาก็พอกันเลยจ้า
สีก็
สีก็เหมือนกันจ้าคือลงไปแล้วลงไปด้วยกันเพราะนั้นถึงบอกว่า อุ้ยจริงๆอ่ะเราเราเราต้องมองที่หน้าจอมอนิเตอร์ไปละอันนี้เราอยากจะบอกทุกคนว่ามันแม้มันจะมันจะเสียเวลามาก
อืม จริงๆเราก็คงอาจจะใช้ความเคยชินนั่นแหละแต่แต่พูดง่ายๆคือทุกคนสังเกตให้ดีเท่านั้นเอง
อืม จริง
แบบบางบางครั้งเราเห็นสีเฮ้ยสีนี้เราก็มองป้ายเป็นสีเป็นสีอย่างเงี้ยแต่ที่นี่อ่ะใช้ไม่ได้
ๆใช่แต่จริงๆแล้วมันมีเวลาอยู่ใช่เขาจะมีเวลา
ต้องดูตัวหนังตัวหนังสือให้แบบแบบ
ดูสี
ให้ชัดเจนเลยอ่าแล้วก็ตามนั้น
ใช่แต่เราจะบอกว่าที่เนี้ย สิ่งที่เราสัมผัสได้คือรถไฟตรงเวลามาก
อืม
ตรงเวลาที่สุดถ้าสมมติว่าเราจะจองตั๋วสมมติเรากำลังจะหยอดเหรียญอะอย่างที่เราจองหยอดเหรียญใช่ไหมเราหยอดเสร็จปุ๊บมันจะมีหน้าจอขึ้นมาเลยว่าเดี๋ยวรถไฟสายสีม่วงเอ็กซ์เพรสเนี่ย
อืม อืม อืม
จะมาอีกประมาณห้านาทีคือมันจะมาห้านาทีจริงๆมันตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นถึงอยากจะบอกทุกคนว่า
อืม
ถ้าอยากจะ เข้าไทเปแบบรีบมาเที่ยวอะ
อืม
เลือกสายสีม่วงไว้ก่อน
อืม
แล้วบางคนก็บอกว่าก็เลือกสายสีม่วงแล้วไงก็ซื้อสายสีม่วงแล้วไงแต่ เราไปถามคนขายเราถามคนขายทีว่ามันแยกไหมคนขายบอกว่าอืมก็ชานชาลาเดียวกันก็แล้วแต่
อืม
แล้วแต่มึงเลยอะไรเงี้ยคือซื้อมาแล้วแต่ว่าแล้วแต่เลยเราจะไปสายสีเหลืองสีเออไม่ใช่จะไปสายสีน้ำเงินหรือสีม่วงก็ได้เพราะนั้นเราต้องอยู่ที่เราละ
อืม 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 อืมต้องเลือกให้ดี
เออต้องต้องดูให้ดีๆ
อ่าต้องดูให้ดีอ่าประมาณนี้
สายสีม่วงเท่าไหร่สามสิบนาทีเป๊ะเลย
ใช่แต่ถ้าเป็นอีกสายสีน้ำเงินก็จะจะนานกว่าอืม
เขาบอกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่เพราะฉะนั้นเราจะเสียเวลา
เพราะฉะนั้นเลือกขึ้นดูให้ดีนะเลือกสีม่วงม่วงแนะนำใช่ครับ
สีม่วงเอ็กซ์เพรสเท่านั้น ให้ดูจอมอนิเตอร์เป็นหลัก อืม
แล้วก็มีอะไรอีกขอนอกขอนอกเหนือจากวันนี้นิดนึงเนาะไหนๆก็พูดถึงเรื่องการมาตอนช่วงเทศกาลแล้ว
อืม
ขอช่วงท้ายละก็คือเอาเรื่องที่พักบ้างขอสรุปแบบ สามสิบวิได้ไหมสรุปให้ฟังหน่อยว่าที่พักช่วงเทศกาลเป็นไงบ้าง
ว่า โคตรแพงเลย
มันแพงมาก
แพงมากอันนี้คือหนีเลยนะ
ใช่ สำหรับใครที่มีแผนอยากจะมาปีหน้า
เออ
มีแผนอยากจะมาเร็วๆนี้ถ้ามีที่พักแล้วยินดีด้วย
ใช
แต่ถ้ายังไม่มีที่พักแล้วจองตั๋วเครื่องบินแล้วอันนี้ก็ต้องเอาใจช่วย
่ ไม่แต่เราก็ต้องบอกว่าเรื่องที่พักมันเป็นเรื่องของความพึงพอใจ
ใช่
อย่างเราเนี่ยเราไม่เคย
ง่ายๆ
คือเราเป็นคนที่ไม่เคยเอาตรงๆนะ
อืม
ทุกทริปที่เราไปพักเออเราไม่ได้ไปพักแบบ
อืม อืมใช่เอาเอาแบบง่ายๆอืมราคาถูกพูดง่ายๆเลยจบ
แบบ เอาแบบง่ายๆใช่ เอาราคาถูกเพราะว่าเราเราไม่ได้เน้นนอนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับใครที่อยากจะ
ใช่ อ่า อืม ครับ
ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่หรือหรือไม่ได้พักสไตล์เราเนี่ยให้รีบจองล่วงหน้าจริงๆต้องจองล่วงหน้าประมาณสักสี่เดือนนะ
อืม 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 ใช่ครับ โอ้ขนาดเรามาสองคนยังขนาดนี้อะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคิดดูถ้ามาแบบเป็นครอบครัวใหญ่มาพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยโอ้
คือจริงๆเราจองเราจองล่วงหน้าประมาณสองเดือนแต่เราแนะนำให้ทุกคนจองสี่เดือนขึ้นไปเถอะเพราะว่า
อืม อืม
มันเต็มแล้วมันก็ราคาน่ากลัวมากเลยอืม
อืม อืมโอเค แล้วก็คนผู้คนที่จะมาอันนี้พูดในในถึงผู้คนนี่คือช่วง Countdown ยังยังมาไม่ถึงเนาะเราก็ยังไม่ถึง
อ่า อย่างอย่างอย่าง
เขาว่าคนเยอะพอสมควร
ปีนี้นะลองดู
ก็ต้องเตรียมใจในส่วนนี้หน่อยจริงๆก็ผมทำรีวิวก่อนหน้านี้นะครับว่ามา
อืม
Countdown ที่ไต้หวันจะเป็นยังไงก็กลับไปดูได้เนาะแต่วันนี้พูดง่ายๆเลยก็คือมาแชร์ประสบการณ์การเดินทางว่าเจออะไรบ้างช่วงเทศกาล
อืม จริงๆเราอยากให้เผื่อเวลา
อืมเผื่อเวลาด้วยครับแล้วก็
อย่าอย่าให้แบบเป็นเหมือนเราคือแพลนล่มหมดเลย
อย่า fix ใช่เพราะวันนี้เออจริงๆเนี่ยที่จะพูดถึงก็คือวันนี้แผนผมล่มสองคนที่แผนล่มก็คือ
ให้เผื่อเวลาเยอะๆเออ
อยากจะไปกินโน่นนี่นั่นผลผลสุดท้ายคือมาถึงสามทุ่มมาถึงสามทุ่มปุ๊บ
มันปิดหมดอะ จริงๆมันมาถึงที่นี่สามทุ่มครึ่งนะเธอ
ชีวิตเปลี่ยนไปที่หนึ่งแล้วหาไม่เจอ
อ๋อหาไม่เจอ
แล้วก็กลับมาคือร้านปิดหมดแล้วใช่ก็คือ
ปิดเออ
อ่าเผื่อเวลานิดนึง
จริงๆเราก็เผื่อแล้วนะคือเราอะเผื่อแล้ว
ดีไหม ไม่ต้องเผื่อไปอีก
ต้องเผื่ออีกอ๋อเผื่อตมอีก
ใช่ ใช่เพราะว่าเราทำหลายอย่างไงแต่บางคนแบบถ้าถ้ามาทัวร์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
แล้วก็เผื่อ อืม เออ
ถ้าแบบมีคนจัดการให้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็คือเรามาเอง
ไม่แต่ปีนี้คือเราไม่เคยโหลดกระเป๋าไง
อืมใช่ก็ต้องมารอกระเป๋าอีกครึ่งชั่วโมงประมาณ
เราโดนเพราะว่าน้ำหนักเกิน แต่เราจะบอกเราจะบอกทุกคนว่าใครที่จะมาไทเปหรือจะมาต่างประเทศตอนเนี้ยเขา
อืม อืม
fix เรื่องน้ำหนักกระเป๋า โอ้เราต้องเตือน
เพราะเขาก็จริงๆเขาก็ fix แหละมันเป็นกฎอืมใช่
ไม่แต่หมายถึงว่าให้ให้ fix ดีๆให้ fix ดีๆให้ดูอะไรดีเหมือนเหมือนเราเราก็แบบ
อืมใช่ อืม
เราไม่ได้ดูน้ำหนักไว้ก่อนเอออันนี้เป็นข้อเสียที่อยากจะให้ทุกคน
อืม นั่นแหละ
ไปซื้อที่อะไรนะที่ช่างเนาะลองช่างดูเองอืม
อืม อืมอืม ประมาณนี้ถ้ามีอะไรอีก
จะได้ไม่เสียเวลา
มีอะไรอีกไหมที่อยากจะแนะนำ
อ่าการกรอกตม
ก็อ่าฮะอ่าใช่ใช่
ออนไลน์อันนี้สำคัญที่สุดเราจะบอกทุกคนว่าให้ไปกรอกถ้าใครจะมาไต้หวันนะ
อืม
กรอกออนไลน์ไปเลยสามวันล่วงหน้าอันนี้เรากรอกเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรกรอกทุกอย่างหมดเรียบร้อยเข้าตมยื่น
เข้าตมก็ยื่นก็ถ่ายรูปสแกนนิ้วจบ
เรียบร้อย
อืม
ใช่พยายามจะทำอะไรให้รวดเร็ว
บอกอย่างนี้จริงๆอ่ะผมทำรีวิวทุกอย่างแบบละเอียดให้ทุกคนดูแล้วแต่มันยังไม่ได้ตัดไงแต่พอตอนนี้เดินทางมาวันแรกแล้วสองคนนั่งคุยกันอยากจะรีวิวอยากจะทำคลิปก่อน
อืม อืม
แล้วเอ๊ะคิดว่าทำยังไงก็เลยแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เลยโอเค
อืม
สำหรับใครที่อยากจะติดตามคลิปวิดีโออ่ะคลิปของเราหลังจากนี้ก็เดี๋ยวกดไลค์กดติดตามกด
อืม
subscribe เนาะก็ติดตามกันได้ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแนะนำเพียงเท่านี้เนาะ
ใช่
ครับผมยังไงก็ติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับ
เอาใจช่วยเราด้วย
ใช่ว่าจะเจออะไรอีก
<laughs> เออ
โอเคบ๊ายบายบายครับ